ไม่ใช่นก เจอนกอะไรเห็นไหมนู่น
นกเอ็น
เห็นไหมตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหมครับ
ไม่ใช่ตัวไหน
ตัวใหญ่สินู่นน่ะตัวเบ้อเริ่มเลย นกอะไรครับ นกอะไร นกกระเรียนไทย น้องเห็นไหมน้องเห็นนกกระเรียนไทยไหมเห็นไหมครับ ไม่เห็นได้ไงนู่นไงสองตัวนู่นเห็นปะน่ะนู่น
ไม่ใช่ตัว
สองตัว เฮ้ยมาเจอแล้วครับมาเจอแล้วมาลุ้นกันว่าจะได้อะไรโอ้นั่นไงนั่นไง ทันไหมทันไหม นี่น่าจะนกกระทงนะครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับโอ้ ทุกคนตอนนี้เรามาเจอแล้วครับนู่น กี่ตัววะเนี่ย นู่นครับ เจอแล้ว1 2เห็น2อีกตัวหนึ่งนู่น3เดี๋ยวเราจะจอดแล้วเดี๋ยวพาเด็กลงไปดู
เอามันไม่บินเหรอ
ไม่บิน
เอาตรงไหนลง
เราอยู่ไกลขนาดนี้มันจะบินได้ไง
ตรงไหนที่ลงอ่ะ ลงยัง
โอ้ยอยากลงโอ้ยเกือบคือปีกแล้ว
ไม่ใช่ตรงที่ลงเดินไปเนี่ย
มันจะเดินไปไหนล่ะมันก็ดูบนถนนดิ
น้ำ อ๋อเหรอ
มีบ้า
ก็บอกลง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 ไป
มันไม่ใช่สวนสัตว์นะมันจะได้เดินลงไปดูมันก็ต้องอยู่แล้วมึงจะถอยไป ถึงไหนกูก็อยากจะรู้มันมึงกันแหละ จอดแอบหลบมันหน่อยก็ได้ ไปเดี๋ยว ชื่อนกอะไร นกกระเรียน ชื่อว่านกกระเรียนนกกระเรียนไทย ทีนี้ สิ้นเดือนนะครับวันที่ 29 30 มิถุนายน 2567 นี้ ทางชมรม ของนก กระเรียนไทยนะครับเขาจะมีการจัดกิจกรรมก็คือจะมาช่วยกันนับ นกกระเรียนไทยนะครับว่า จะมีเท่าไหร่ใครที่สนใจนะครับเข้าไปในเพจของนกกระเรียนไทยนี่นะครับชื่อว่า สารัตเครนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเข้าไปได้เลยเห็นไหม เห็นไหม
รถมา เดินไป
นี่ครับ พาเด็กน้อยมาดู นก กระเรียนไทยนะครับตอนนี้ เด็กน้อยก็จะได้ดูกัน นี่ เห็นปะ นี่ครับ นู่นอยู่ตรงนู้นนะ แล้วก็มี
ป่าแล้ว
อยู่อีกตัวหนึ่งอยู่นู่นแต่ตอนนี้สองตัวเข้าคู่กันอยู่ กำลังกินอะไรก็ไม่รู้ อากาศดีมากครับตอนนี้เย็นแล้ว
เห็นไหมตรงนู้นน่ะใกล้ๆนู่น
ประมาณกี่โมงตอนนี้ 5 โมงจะครึ่งแล้วนะครับ นี่
ดูนะสิ
ดูนั่นสิ เห็นไหม เห็นยัง
จะเจอปลาแล้ว
ไหนไม่ใช่นกเจอนกอะไรเห็นไหมนู่น
นกเอ็น
เห็นไหมตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหมครับ
ปลา ไม่ใช่ตัวไหน
ตัวใหญ่สินู่นน่ะตัวเบ้อเริ่มเลย
นกเลย
นกอะไรครับ นกอะไรนกกระเรียนไทย น้องเห็นไหมน้องเห็นนกกระเรียนไทยไหมเห็นไหมครับ
เอ็น
ไม่เห็นได้ไงนู่นไงสองตัวนู่นเห็นปะน่ะนู่น
มันไม่ใช่ตัว
สองตัวดิน่ะ ไปเถียงทำไมล่ะ
มันใหญ่เกินไป
มันมีสองตัวเห็นไหมน่ะมันกินอยู่เห็นไหม
มัน เล็ก แล้ว มันไม่ดูใหญ่เลย
นู่นอีกตัวหนึ่งเดินอยู่ไกลๆ
เป็นดูใหญ่
มันอยู่ไกล มันอยู่ไกลไงลูกมันก็เลยเห็นเป็นตัวเล็กไง มันอยู่ไกลมันอยู่ใกล้เราจะเห็นตัวใหญ่
อีกตัวหนึ่งครับ
นะ
นี่ตัวหนึ่ง
แม่รู้ปูปูปู
นี่ครับ
ไป
ก็เท่ากับว่าจุดนี้จะมี3ตัวนะครับ ลองเดินไปดู
ไป ถึงก็รับ
นี่
มาอยู่
มีเห็นมีอยู่3ตัว ไม่แน่ใจว่าจะทำรังอยู่แถวนี้ไหมเพราะว่า
ไม่อยากนะ
มันใกล้จะถึงช่วงฤดูทำรังแล้ว
ไม่ใจเรื่องอะไร
ไปไหนแล้ววะ <laughs> เดินออกจากกล้องเราไปแล้วเดินไปถึงไหนแล้ววะ มันก็ไกลพอสมควรนะครับผมก็มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน มาดูคู่นี้แล้วกัน เดี๋ยวจะพาขับรถไปเรื่อยๆนะครับว่าวันนี้จะเจอกี่ตัวช่วงเย็นจะเจอแบบ ภาพสวยๆที่เขาแบบบินกับเราน้องมาเนี่ยมาเนี่ยมาดูในกล้องนี้จะเห็น นี่ น่าเห็นไหม เห็นเปล่า เห็นไหม
ลังเก็บปัก
นี่ไงนี่ไงนี่สวยไหม
ลังเก็บปักจู
นกอะไรวะ นกกระเรียนไทย
ลงจัง
นกกระเรียนไทยเห็นไหมน่ะ
แกะ ผักเลย
น่ะมันมองน้องแล้วเห็นไหมนั่น นะ
มอง
เห็นไหม มองน้องแล้วน่ะ
เห็นแล้วอยู่ตรงนี้มันก็จ้องติดกัน
ดูในกล้องน้องถึงจะเห็น มองน้องไม่เห็นมันอยู่ไกลอ่ะอีกตัวหนึ่งมันเดินมาแล้วเห็นไหม นี่ตัวนี้เดินมาแล้ว เห็นไหมมันเดินมาหาเพื่อนเลยเห็นปะ มาแล้ว มาหาน้องปะน่ะ บอกดิ มาหาผู้พิงหน่อยครับ
น้องหน่อย
<laughs> มันไม่เห็นตัวนู้นมันไกล เห็นไหมน้องต้องดูในนี้น้องต้องดูในกล้องเห็นไหม เนี่ยอลิวเห็นมั้ง
เห็น
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
สวยไหม
เพื่อจะได้เห็นไกลๆนู่น
มันชื่อนกอะไรชื่อนกอะไร
นกกระเรียน
ชื่อนกอะไร
ยะนกกระเรียนยะ
นกกระเรียนไทย เฮ้ยมันมาอยู่ด้วยกัน3ตัวแล้ว มันมาแล้ว นั่น มันมาแล้วครับ
สองตัว
3
ขามันเดินมาแล้วเห็น
เห็นไหมน่ะ
นั่นเห็นแล้ว
ปะ
เห็นแล้ว
มันเดินมาแล้ว
จุด
ผู้พิงเห็นแล้วครับ
ของเตียวยังไม่เห็น
ใกล้ๆเนี่ย
อยู่ใกล้ๆเฮ้ย
ห้ามไอ้ ตกน้ำด้วยนะ
ตกน้ำเลยนะอย่าเดินไปเอา
รองเท้าตกน้ำสามตัวอยู่นู่น
พอแล้วมีอุ้มแล้วเมื่อย
ใกล้ๆก็ตกน้ำดิ
เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าถ้าเกิดว่าผม
แล้วคู่เบรกมาใกล้ๆตกน้ำ
ไม่ซูมนะครับจะอยู่ไกลขนาดไหน
แล้วคู่เบรก
เราใช้เลนส์ซูมดูปุ๊บ
เราคู่เบรก
เด็กก็
เราไม่
สายตาก็จะไม่เห็นเท่าไหร่นะเพราะมัน
ได้ เรา
ก็จะอยู่ไกลนู่น
แต่ เราไม่มี
ส่งออกมา
บันได
ปึ๊
หนูหาเอง
บ
มีดอกบัวด้วย
มีดอกบัวด้วยเหรอ
ไม่เอียงโค้งเข้าไปนี่
เสือไม่ดีไม่เจอ
โอเคครับ
มันจะ
จุดนี้เห็น
เดินไปหา
สามตัว
ก็เดินหา
เดี๋ยวขับรถไปเรื่อยไปดูจุดอื่นนะครับว่าจะเจอที่เป็นฝูงใหญ่ไหมโอเคเดี๋ยวเราตามกันไปดูครับ
นู่นไง มันบินอยู่
ทำไม จุทำไม
นี่ครับพาเด็กน้อยมาดู
ไปนะ
นก
นะครับ
กระเรียนไทยนะครับตอนนี้ เด็กน้อยก็จะได้ดูกันครับ นี่ เห็นปะ นี่ครับ
อุ้ย
นู่นอยู่ตรงนู้นนะ
ไม่บิน
แล้วก็มี อยู่อีกตัวหนึ่งอยู่นู่นแต่ตอนนี้สองตัวเข้าคู่กันอยู่ กำลังกินอะไรก็ไม่รู้ อากาศดีมากครับตอนนี้เย็นแล้ว
เห็นไหมตรงนู้นออกไปกัน
ประมาณกี่โมงตอนนี้ 5 โมงจะครึ่งแล้วนะครับ นี่
ดูนะสิ
ดูนั่นสิ เห็นไหม เห็นยัง
จะเจอปลาแล้ว
ไหนไม่ใช่นกเจอนกอะไรเห็นไหมนู่น
นกเอ็น
เห็นไหมตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหมครับ
ปลา ไม่ใช่ตัวไหน
ตัวใหญ่สินู่นน่ะตัวเบ้อเริ่มเลย นกอะไรครับ นกอะไร นกกระเรียนไทย น้องเห็นไหมน้องเห็นนกกระเรียนไทยไหมเห็นไหมครับ
เอ็น
ไม่เห็นได้ไงนู่นไงสองตัวนู่นเห็นปะน่ะนู่น
มันไม่ใช่ตัว
สองตัวดิน่ะ จะเถียงทำไมล่ะ
มันใหญ่เกินไป
มันมีสองตัวเห็นไหมน่ะมันกินอยู่เห็นไหม
มัน เล็ก แล้ว มันไม่ดูใหญ่เลย
นู่นอีกตัวหนึ่งเดินอยู่ไกลๆเราวนไปวนมาครับ
เป็น
วนไปวนไปแล้วก็วนมา พามาดูบรรยากาศหน้าเขื่อนบ้างครั้งก่อนให้ดู เฉพาะท้ายเขื่อนให้ดูนกให้ดูอะไรครับ วันนี้ไหนๆมันหลุดมานี่ละนี่คือ บรรยากาศหน้าเขื่อนอ๋อมีถ่ายพรีเวดดิ้งกันด้วย
เชิญชัยนางรอง
คือแถวนี้เนี่ยช่วงกลางคืนนะโอ้โหแบบรถเยอะมากนะครับแล้วก็คนเยอะด้วยนะ ดูครับ มีแต่ อย่าให้พูด ยิงยาวไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะมืดก่อน ถ้ามืดก่อนก็อดดูครับเพราะเราต้องวิ่งเลาะไปจนนู่นอะ ท้ายอ่างนู่นอะออกไปฝั่งนู้นนะครับ
โอ้มีขายของด้วย
มีขายของด้วยนะมีตลาดนัดด้วยนอกจากมีนกกระเรียนให้ดูนะครับก็จะมีตลาดนัดยามเย็น
ปั่น
เราขายไป ดึกเหมือนกันนะ
เดินขึ้นไปนะ
บางทีผมมาแบบตีหนึ่งตีสองคือแบบ
รถเยอะมา
โอ้
คนเพียบ
กไม่รู้จะจอดที่ไหน
เยอะจริงๆ นี่ครับ
ไม่อยู่นั่นไงน้อง
โอ้ยนกอะไร
โอ้เด็กๆเด็กๆว้ายอันนี้นกปลอม เราให้ดูบรรยากาศรอบอ่างเววันนี้
ไม่มีชื่อด้วย
เราก็จะเลาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือเราจะทำเวลาหน่อยนะครับ
นู่นนกป่อง
แต่คงไม่ได้ขับรถ เร็วจนเกินที่เขากำหนด แต่ถ้าจุดนี้มีให้ตกปลาได้นะเพราะว่าในคลิปก่อนโน้นมีคนถามว่าตกปลาได้ไหมจุดนี้ตกได้นะครับเนี่ยที่เราจอดอยู่คุณลุงคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาเขาก็จะไปตกปลากันตรงนี้แหละนี่ครับ คือเขาก็ขอไว้สักจุดหนึ่งเนี่ยขอให้เป็นแบบที่ทำมาหากินของชาวบ้านบ้าง เขาก็อนุญาต ให้ชาวบ้านเนี่ยมาตกปลาได้ตามที่ผมถามเข้ามานะอันนี้ไม่ได้ว่าคิดเองนะผมไปถามแล้วก็หาข้อมูลมา เรียบร้อยเดี๋ยวอย่าเงียบๆสิครับเด็กๆโอ้โห อะไรเรา มาลุ้นกันตะวันตกดินก่อนมา
ตัวอะไรเว้ย
โอ้สภาพทางแบบครั้งนี้แบบแย่มากตรงนี้มีรีสอร์ทด้วยนะทุกคน
โอ้โห
นี่
โหทางเข้ารีสอร์ทตรงนี้โอ้โห
มีรีสอร์ทด้วย ชี วันนี้ดีหน่อยนะครับมีคน ขับมาให้แล้วเราก็ได้แบบ ถ่ายรูปให้โอ้ยหลุม
จ๋ามีลูกหมาด้วย
ทางแบบแย่มากครับมารอบนี้ ฝนมันตกด้วยแหละ จะเป็น จุดเรียนรู้นะครับเนี่ย แต่ว่าข้างบนรถยนต์จะขึ้นไม่ได้นะ เราก็ต้องวิ่งเลาะไปเรื่อยๆเนี่ยสภาพทาง ถ้ามันวิ่งขึ้นข้างบนได้มันก็ดี แต่มันวิ่งขึ้นไม่ได้นะสิพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆตะวันก็จะตกดินละจะทันได้ดูหรือเปล่าไม่รู้นะ
ยังไม่เห็นพระอาทิตย์ ยังไม่ออกมา
เพราะว่านี่จากนี่ไปก็อีกเป็น10 โลครับรอบอ่างเนี่ยกว่าจะไปถึงจุดโอ้ ว้าว ไปเรื่อยๆครับนี่ครับไปดูสภาพทางครับ โอ้
ผ่านโก้
กว่าจะได้รูปนกมาดู แต่ จ้าจ้าจ้า แต่เราก็ต้องไปครับว่าเรามาแล้ว ครั้งก่อนมันสภาพถนนมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับทุกคน แต่วันนี้มันแย่มากเลย แต่บางคนเขาขึ้นไปวิ่งข้างบนนะแต่เราไม่เอาดีกว่าถ้ามีรถสวนขึ้นมาแล้วมัน จะแย่นะครับ <laughs> แต่มันจะแย่มันไม่ดี เขาไม่ได้ให้รถยนต์วิ่งแต่ว่า ก็มีวิ่งคนเขาแบบใช้พื้นที่อยู่เป็นประจำ
มาแล้ว รถวิ่งมาเลยจอดวะ
ด้วยแบบพื้นที่ข้างๆครับ น้ำมันท่วม เราไม่กล้าเสี่ยงนะครับ
แล้วข้างหน้าไปได้ไหมเนี่ย
ต้องลงแล้วทีนี้ <laughs> ลงแล้วข้างหน้าก็มีรถใช้เส้นทางสวนมา เราต้องเป็นผู้เสียสละนะเพราะว่าทางมันแคบเนี่ย
เดี๋ยว
ต้องเสียสละลงมาด้านล่าง
จากผู้ที่มากูเป็นผู้ประสบภัย
แต่ <laughs> ไปช่วยผู้ประสบภัยมาแล้วเราคงหวังว่าจะไม่ประสบภัยเองนะครับ อย่าให้เป็นเยี่ยงนั้นเลย ดูเขาวิ่งมานู่นละถ้ามันสวนกันมันก็ไปไม่ได้อ่ะ เนี่ย คิดว่าคงไม่มีตรงไหนน้ำขังอีกนะ แต่ด้วยพื้นถนนมันโอเคมันแน่นนะครับเราเคยมาอยู่แล้วแหละก็ถือว่ามันแน่นอยู่แต่เราก็ไม่กล้าเสี่ยงเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าบางจุดน้ำมันขังอ่ะ มันจะลึกขนาดไหนเราก็ไม่รู้ เพราะว่าเราก็ไม่ได้วิ่งทุกวัน อ่ะลุยกันไปเรื่อยๆ
ถ้ามึงทำเวลามันต้องขึ้น
กลายเป็นผู้ประสบภัยจนได้นะครับ ไปไม่ได้งานก็ต้องวิ่งขึ้นข้างบนเหมือนเขาแหละครับ หาทางขึ้นก่อนครับตรงนี้ เนี่ย ไม่งั้นก็ไม่ได้อะ ขึ้นตรงไหน มึงจะถอยไปไหนขนาดนั้น มองงั้นก็ไปไม่ได้ครับเพราะนี้ไม่กล้าเสี่ยงโหดู เดี๋ยวถ้ามีรถมาก็ค่อย คงไม่มีรถมานะครับเท่าที่ดู นู่นบรรยากาศก็ <laughs> เริ่มแล้วนะครับ เอามาดิเฮ้ย มันจะถอยไปถึงไหนของมันวะนะ เนี่ยตรงนี้มันก็ขึ้นได้ เนี่ยถอยไปขึ้นที่ไหนวะ เอา ไปดูพระอาทิตย์ครับ กำลังสวย วันนี้เราจะได้กี่ตัวเนี่ยนกกระเรียนของเรา มันจะถอยไปไหนของมันแล้วอีกอย่างหนึ่งน้ำมันรถนะครับ จะหมดแล้ว <laughs> ข่าวกันอย่างเดียวครับไม่ได้ดูเลย ตายแล้วที่จริงอ่ะ เขาก็น่าจะทำให้เลนให้เต็มให้แบบอันนี้ขึ้นมาได้ อ๋อมันฝนมันตกเมื่อวานใช่ไหม โอ้แรงเลย ไม่ถ้ามันขึ้นถ้ามันไม่มีรถสวนมันก็โอเคอยู่ กลัวจะมีรถสวนมา แต่กี้มันก็มีคันหนึ่งแต่กี้ โอ้มันจะมืดแล้วครับ วัวเยอะเลยนะเป็นพันเลยมั้งใช่ไหมเนี่ย ไม่ถึงใช่ไหม ไปแล้ว
เรือเลย
เบาๆดีครับเบาๆนี่ เด็กน้อยมาดูนะครับ โอ้ดูตะวันครับ ตก โอ้วันนี้เราได้เจ้านกกาบบัวนะครับ เนี่ย พอที่บทจะเจอแต่ละชนิด มันก็ แล้วแต่ดวง <laughs> โชคชะตาเพราะบางทีเราก็หามาเคยหานะครับ นี่ ที่เขาอยู่เป็นคู่นะครับนี่อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ แต่วันนี้ไม่เจอ แบบเป็นฝูงนะครับไอ้
ระวังรถนะระวังรถนะ
อ้าวบินแล้วครับ บินไปแล้ว
เรือเลย
เบาๆดีครับเบาๆ นี่ เด็กน้อยมาดูนะครับ
เรือ
ดูตะวันครับ ตกฝั่ง
ไม่จ๋า ไม่จ๋าต้องหาเรือไม่เจอ
กาบบัวไปนู่นแล้ว ครับมาดูนกบินผ่านตะวัน นี่
ไม่พ้น มันบินหนี
ก็บอกว่าอย่าเสียงดัง
มันหนีไม่พ้น แม่ไปอีกแล้ว แม่จ๋ารถเต็มโคน
ฝูงนกเป็ดน้ำก็ เริ่มบินทยอยกลับรังกันแล้ว ว่ามันมืดแล้วนะครับ มาดูฝูงนี้ว่ามีเจ้าตัวไหนบ้าง มายืนนกกระยาง เจ้านกกาบบัวอยู่ เจ้านกกาบบัวยังอยู่นะครับ นี่
เห็นไหมเห็นไหมถ่ายไหม
ถ่ายรูปไม่ค่อยดี น้องมานี่มานี่ลุงเดี่ยวไอ้นี่ดิโอ้
โอ้ยกิ้งลงไปนู่นเลยเดี๋ยว
บอกว่ามาถ่ายรูปกับพี่หลี
มาถ่ายนะ
แล้วก็เตะขาตั้งกล้อง
เอ้ย น้องอยู่
ถ้าทุกคนนะครับเห็นดูดีๆนะครับเจ้านกกาบบัวดูที่เท้ามันนะ
แจ็ค
มันจะใช้เท้ามันนะเหยียบแบบเหมือนกับทำการไล่
เดี๋ยว
พวกอะไรที่อยู่ในน้ำอ่ะแล้วมันจะอ้าปากไว้ครับดูดีเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับดูเท้ามัน เห็นไหมครับ ว้าวนกเป็ดมาเป็นฝูงเลยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่ว่านก ช้อนหอยเหลือบไม่ใช่นกเป็ดโอ้โหมาเป็นฝูงเลยอะ ไปนอนที่ไหนกันนะ
ลองถ่ายอ่ะ
อ๋อเอาสู้กันไม่ได้
นะดูครับดูเขาจะใช้เท้าเขานะย่ำนะเห็นไหม เพื่อที่จะ ให้แบบอะไรที่มันอยู่ในน้ำให้มันตกใจแล้ววิ่งขึ้นมา แล้วปากมันก็ช้อนเอา
มันหนัก
โหตอนนี้ จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ทรมาน แสงเรามากเลย
พ่อจ๋าทำไมไม่ถ่าย
มันบิน
แต่เรายังไม่เห็นไอ้เจ้า ตัวที่อยู่ตรงนี้นะ ไอ้กระเรียนอะ อ้าว สู้นกกระยางไม่ได้เลยหรือว่าตาม
เดี๋ยว
อย่าดึง
อืมมาถึง
เฮ้ยมันเจอแล้วครับมันเจอแล้วมาลุ้นกันว่าจะได้อะไรโอ้นั่นไงนั่นไง ทันไหมทันไหม ทันไหม ทันไหมทันไหม โอ้ยพลาดแล้วมั้งเนี่ย ตะกี้ทุกคนจะเห็นว่ามีอะไรกระโดดอยู่ในน้ำใช่ไหม เป็นไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับแต่ไม่ทันโอ้โหอดเลย
อยากถ่ายรูปปลา
อือหืออดเลยอะ ตัวใหญ่มากเลยตะกี้ที่กระโดดอะ
โอ้พอ
จะได้ไหมเนาะ เจ้ากาบบัวเอ้ย
อยากถ่ายบ้าง แล้วกดบ้าง
ตอนนี้ตะวันก็ลับฟ้าไปแล้วนะครับ
กดพอ ไปแล้ว มากด สองนี้สองนี้สองนี้สองเห็นไหม เห็นไหม เอออย่าไปกดตัวนี้สิ กดตัวนี้สองรูนี้สองรูนี้สองรูพี่ดูดิ ตรงนี้ อย่าจับตรงนี้จับตรงนี้ จับตรงนี้เออ
อืม
โอ้ยแน่นอนเลย เอา
พี่หลิวมันหนักไม่ใช่นึกอยากจับก็จับ มันหนักอย่ากระชากออกจากมือพ่อ นี่อย่างชอบหัวมะพร้าว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหมตรง
อือหือมันมืดมากแล้วนะครับ เอสองตัวนี้ก็อยู่ในความมืดซะด้วยสิ โอ้ โอ้โห
เดินไปใกล้ๆเลย
คือภาพนิ่งนี่คือแบบถ่ายไม่ได้เลยนะครับ มาล่ากันในความมืด เด็กครับเบาๆครับ แต่เสียงดังครับ อือหือ วันนี้อาจจะแบบไม่ได้ระยะใกล้ๆครับเพราะว่ามัน เอามามืด เจอแค่นี้ก็โอเคแล้วแหละ ในความมืดซะด้วย